ยาโต๊ะกระสุให้เกียรติในการมอบตำแหน่งครับ
ยังไม่เริ่มชมเชยก่อน
และทุกท่านครับสำหรับรางวัลชมเชย ชุดชาติพันธุ์ภาคใต้คาบสมุทรมาลายูยอดเยี่ยมครับจะมีทั้งสิ้นสองท่านด้วยกันครับและสำหรับรางวัลชมเชยนี้นะครับจะได้รับเงินรางวัล ห้าพัน บาท และรางวัลชมเชยชุดชาติพันธุ์ภาคใต้คาบสมุทรมาลายูยอดเยี่ยมท่านแรกได้แก่มิสแกรนด์ และท่านแรกครับแสดงความยินดีกับมิสแกรนด์ กระบี่ครับ ยินดีด้วยนะครับกับมิสแกรนด์กระบี่ครับกับรางวัลชมเชยในค่ำคืนนี้ครับและไปต่อกันที่รางวัลชมเชยท่านที่สองครับแสดงความยินดีกับมิสแกรนด์ มิสแกรนด์สระแก้ว แสดงความยินดีกับมิสแกรนด์สระแก้วด้วยนะครับไปต่อกันที่สำหรับตำแหน่งต่อมาครับกับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองชุดชาติพันธุ์ภาคใต้คาบสมุทรมาลายูยอดเยี่ยมครับ ขอแสดงความยินดีกับมิสแกรนด์ มิสแกรนด์สตูล ซึ่งรองชนะเลิศอันดับสองของเราครับจะได้รับสายสะพายพร้อมกับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทครับ แสดงความยินดีกับมิสแกรนด์สตูลด้วยนะครับและไปต่อกันที่ท่านต่อมาครับกับตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง ชุดชาติพันธุ์ภาคใต้คาบสมุทรมาลายูยอดเยี่ยมครับ และสำหรับรองอันดับหนึ่งนี้แสดงความยินดีกับมิสแกรนด์ มิสแกรนด์ขอนแก่น และโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญครับ น้องชาลอตออสตินครับให้เกียรติในการมอบรางวัลครับกับรองอันดับหนึ่งครับชุดชาติพันธุ์ภาคใต้คาบสมุทรมาลายูยอดเยี่ยมครับ ซึ่งสำหรับรองอันดับหนึ่งของเราครับจะได้รับสายสะพายพร้อมกับเงินรางวัล สองหมื่น บาทครับ แสดงความยินดีกับมิสแกรนด์ขอนแก่นด้วยนะครับและขอขอบคุณน้องชาลอตด้วยนะครับ และยังขอเรียนเชิญนะครับคุณอารยายังอยู่กับเราต่อด้านบนเวทีครับเพื่อมอบตำแหน่งครับสำหรับตำแหน่งสูงสุดของเราในค่ำคืนนี้ครับกับตำแหน่งชนะเลิศชุดชาติพันธุ์ภาคใต้คาบสมุทรมาลายูยอดเยี่ยมในค่ำคืนนี้แสดงความยินดีกับมิสแกรนด์ และสำหรับเจ้าของตำแหน่งครับรางวัลชุดชาติพันธุ์ภาคใต้คาบสมุทรมาลายูยอดเยี่ยมได้แก่มิสแกรนด์ สุพรรณบุรี แสดงความยินดีด้วยนะครับ And up next, please up on the stage, Miss Grand International twenty twenty-four, Rachel Gupta, to present the award to the winner. และนี่นะครับคือเจ้าของตำแหน่งชนะเลิศของเราครับกับชุดชาติพันธุ์ภาคใต้ยอดเยี่ยมคาบสมุทรมาลายูครับแสดงความยินดีอีกครั้งครับกับมิสแกรนด์สุพรรณบุรี และลำดับต่อไปครับผมขอเรียนเชิญน้องชาลอตออสตินครับน้องเอมม่ามาตินีพร้อมทั้งครับคุณนวัฒน์อิสระไกรศิลป์ครับให้เกียรติในการร่วมถ่ายภาพด้านบนเวทีครับเรียนเชิญครับ และเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการประกวดของเรานะครับในรอบชุดชาติพันธุ์ภาคใต้คาบสมุทรมาลายูในค่ำคืนนี้นะครับขอแสดงความยินดีกับมิสแกรนด์สุพรรณบุรีอีกครั้งนะครับและสำหรับการประกวดของเราครับกับ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า สงขลา The Host City ของเรานะครับในวันพรุ่งนี้ครับเรายังมีรอบสำคัญอีกหนึ่งร อบครับกับการประกวดในรอบ Swimsuit Competition ครับ และในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมครับกับการประกวดในรอบ Miss Grand ขวัญใจสงขลาณสถานที่แห่งนี้ครับกับ The Signature Airport Convention Hall หาดใหญ่ครับ รวมถึงนะครับวันนี้ทุกท่านสามารถติดตามรายละเอียดต่างๆนะครับของการประกวดของเรานะครับที่ The Host City จังหวัดสงขลาได้นะครับในทุกแพลตฟอร์มครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook Instagram TikTok X และ Grand ที วี ของ Miss Grand Thailand นั่นเองครับ และสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่ให้เกียรติในการรับชมนะครับและมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในค่ำคืนนี้ และเราจะมาพบกันในวันพรุ่งนี้ครับ กับ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า ในรอบชุดว่ายน้ำยอดเยี่ยม Swimsuit Competition ครับ และทุกท่านครับนี่คือ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า A Star is Born We are Grand the one and only Have a grand night สวัสดีครับ
มีสัมภาษณ์นะคะ หน้าเวทีนะทุกคนมีมีหน้าเวที เดิม
ตรงนี้เลยนะ เนี่ย
หน้าเวทีจ้ะ ต้องรอเขาตัดไลท์อ่ะ
และในลำดับต่อไปครับกระผมขอเรียนเชิญคณะกรรมการทุกท่านครับด้านบนเวทีเพื่อร่วมถ่ายภาพครับเรียนเชิญครับ
ยัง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 เขายังไอ้นี่อยู่ ถ่ายภาพก่อน ถ่ายภาพหมู่ก่อนไปไป standby ค่ายก็ได้ ไม่งั้น เดี๋ยว ยังยังเขายัง โอ้เดี๋ยวมันมันข้างหน้าข้างหน้ามันเต็มเลยได้ได้เขาได้ยังเอาละโอเค
ขอเชิญคณะกรรมการทุกท่านครับไปเกียรติในการถ่ายภาพนะครับเรียนเชิญครับ และทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆของเราทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด คนด้วยนะครับ เก่งมากเลยครับ พรุ่งนี้นะครับ